สวัสดีครับท่านผู้ชม ในบทนี้จะเล่าเรื่อง การผูกดวงชาตา ความเป็นมาและปัญหาในวิชาโหราศาสตร์ไทย ดังนี้ครับ การผูกดวงชาตาและวางลัคนา เป็นเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญมากที่สุด ในการพยากรณ์ตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย มีสาระสำคัญคือ หากผูกดวงชาตาและวางลัคนาผู้ใดไม่ได้ ก็จะไม่สามารถทำการพยากรณ์ดวงชาตาของบุคคลผู้นั้นได้ หากผูกดวงชาตาและวางลัคนาแล้วไม่ถูกต้อง หรือคลาดเคลื่อน การพยากรณ์ก็จะไม่ถูกต้องหรือผิดเพี้ยนไปทั้งหมด การผูกดวงชาตาจำเป็นจะต้องรู้ วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของเจ้าชาตา จึงจะสามารถทำการผูกดวงชาตาและวางลัคนาได้ ความเป็นมา ในสมัยก่อนการผูกดวงชาตาเป็นเรื่องที่ยากลำบาก และยุ่งยากที่สุด เพราะตำแหน่งดาวทั้ง10ดวงในแต่ละวัน จะต้องคำนวณโดยโหรหลวงผู้มีความรู้จำนวน4คนร่วมกันคำนวณ และยังต้องใช้โหรหลวงอีก4คน ช่วยกันทำการตรวจทาน โดยเป็นการทำไว้เป็นการล่วงหน้าแบบปีต่อปี และจดบันทึกข้อมูลลงสมุดข่อย จัดทำขึ้น2ชุด เก็บรักษาไว้ในหอสมุดแห่งชาติ1ชุด อีก1ชุดนำขึ้นถวายพระเจ้าอยู่หัว และเก็บไว้ใช้ในราชสำนัก การผูกดวงชาตาและวางลัคนา จะต้องอาศัยข้อมูลตำแหน่งดาวเหล่านี้ มาคิดคำนวณด้วยมือ โดยใช้สูตรคำนวณที่ยุ่งยากซับซ้อน กว่าจะได้ตำแหน่งลัคนาและข้อมูลประกอบ การเหล่านี้จึงมักใช้ในรั้วในวัง หรือในพระราชพิธีที่สำคัญ หรือในการศึกสงครามเท่านั้น ต่อมาประมาณปีพุทธศักราช 2483 ถ้าจำไม่ผิด ได้มีผู้เข้าไปขอคัดลอกข้อมูลเหล่านี้ออกมา จากหอสมุดแห่งชาติ ตามประวัติต้องใช้คนหลายคน เข้าไปนั่งจดคัดลอกเป็นเวลาหลายเดือน แล้วจัดพิมพ์เผยแพร่และจำหน่ายแก่บุคคลทั่วไป เรียกว่าปฏิทินโหราศาสตร์ หลังจากนั้นวิชาโหราศาสตร์ไทย จึงได้มีการเผยแพร่แก่สาธารณชนเป็นการทั่วไป แต่กระนั้นการผูกดวงชาตาและวางลัคนาแก่บุคคล ก็ยังเป็นเรื่องที่ยุ่งยากอยู่มาก เพราะจำนวนโหรผู้รู้ ที่มีความรู้ความสามารถยังมีน้อย ต่อมา ได้มีผู้คิดประดิษฐ์เครื่องมือเป็นแผ่นหมุน เรียกว่าลัคนาสำเร็จ ใช้ประกอบกับปฏิทินโหราศาสตร์ ทำให้การคิดคำนวณหาตำแหน่งลัคนา เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมาก แต่ถึงขั้นนี้แล้วการผูกดวงชาตาและวางลัคนา ก็ยังถือว่าเป็นงานชั้นสูง ซึ่งผู้ที่สามารถทำได้ ก็มักจะต้องเป็นโหรผู้ที่มีความรู้ความชำนาญเท่านั้น ในยุคปัจจุบันประมาณ10 กว่าปีนี้เอง ที่การผูกดวงชาตาและวางลัคนา สามารถกระทำได้โดยง่าย ใครๆก็สามารถทำได้ด้วยตนเอง เพราะการเจริญเติบโตของระบบคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต และเพราะได้มีผู้คิดค้นพัฒนาโปรแกรม การคำนวณตำแหน่งดาว และคำนวณสูตรการหาลัคนา พร้อมข้อมูลทุกอย่างสำเร็จออกมาในเวลาอันรวดเร็ว ปัจจุบันโปรแกรมคำนวณดังกล่าว ก็ได้มีผู้คิดค้นและพัฒนาขึ้นมาหลายคน ซึ่งมีรูปแบบและวิธีการใช้งานที่แตกต่างกัน รวมทั้งพื้นฐานสูตรคณิตศาสตร์ที่ใช้ในการคำนวณ ก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย ทำให้ผลลัพธ์ที่ได้ ก็อาจจะแตกต่างกันในบางจุดและในบางครั้งอีกด้วย ทั้งนี้เพราะสูตรในการคำนวณ ไม่ใช่การคำนวณวงโคจรของดาวตามแบบปกติทั่วไป แต่เป็นการโคจรในมุมมองของคน ที่อยู่บนโลกที่หมุนตามวงโคจรไปด้วย คนบนโลกมองเห็นอย่างไรก็จดบันทึกลงไปอย่างนั้น สูตรในการคำนวณดังกล่าว ก็ได้มาจากการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่สมัยโบราณ โดยนักดาราศาสตร์และนักโหราศาสตร์ หลายชาติหลายภาษา มีการรวบรวมประยุกต์สูตรมากมาย กว่าจะสำเร็จเป็นสูตรคำนวณในปัจจุบัน แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องความลับเฉพาะตัว ที่ไม่ได้เปิดเผยเป็นการทั่วไป จึงทำให้สูตรในการคำนวณมีความแตกต่างเกิดขึ้น สำหรับสูตรคำนวณของนักพัฒนาชาวไทย ที่วงการโหราศาสตร์ไทย ให้การยกย่องว่าแม่นยำและเป็นมาตรฐานที่สุด ก็คือสูตรของอาจารย์ทองเจือ อ่างแก้ว ผู้อุทิศเวลาทั้งชีวิต ในการศึกษาวิชาดาราศาสตร์ไทย สากลฮินดูเยอรมันอาหรับและวิชาโหราศาสตร์ไทย เพื่อใช้ในการคิดค้นและพัฒนา แม้ปัจจุบันท่านจะได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ท่านก็ได้ถ่ายทอดและมีทายาทผู้สืบต่อไว้แล้ว นับได้ว่าท่านเป็นผู้มีคุณูปการ แก่วงการโหราศาสตร์ไทยเป็นอย่างยิ่ง อาจารย์ทองเจือ อ่างแก้ว ได้ใช้เวลาทั้งชีวิตในการคิดคำนวณ ตามประวัติเป็นการคำนวณด้วยมือ และเครื่องคิดเลขแบบเก่า ใช้เวลาประมาณ 20 ปี ตำแหน่งดาวและข้อมูลต่างๆ จดบันทึกและรวบรวมจัดพิมพ์จำหน่ายเป็นเล่ม เรียกว่าปฏิทินโหราศาสตร์ มีทั้งฉบับเล่มรวม 100 ปี 10 ปีและรายปี คือไดอารี่โหร แต่ท่านไม่ได้มีโอกาสในการพัฒนา เป็นโปรแกรมในการคำนวณ ด้วยคอมพิวเตอร์ดังกล่าว ปัญหา โดยทั่วไปการผูกดวงชาตาและวางลัคนา มีการยึดโยงอ้างอิงกับสถานที่ในประเทศไทย ทั้งๆที่วิชานี้ ได้ก่อกำเนิดจากประเทศในแถบตะวันตก สถานที่ยึดโยงอ้างอิงก็คืออำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ด้วยเหตุผลที่อยู่ด้านทิศตะวันออกสุด ของพื้นแผ่นดินไทย จึงได้รับแสงอาทิตย์เป็นแห่งแรกของวัน และข้อมูลตำแหน่งดาวทั้งหมดที่ได้คิดคำนวณไว้ ได้อ้างอิงณตำแหน่งนี้เป็นหลัก ดังนั้นผู้ที่เกิดในสถานที่แห่งอื่นๆ เมื่อมีการผูกดวงชาตาและวางลัคนา จึงต้องมีการลบเวลาท้องถิ่น ด้วยเวลาที่ดวงอาทิตย์เดินทางถึงตำแหน่งนั้น เช่นคนเกิดที่กรุงเทพเวลา 12 นาฬิกา จะต้องลบเวลา 18 นาที คือใช้เวลาในการผูกดวงชาตา 11:42 นาที เป็นต้น ดังนั้นหากจะต้องทำการผูกดวงชาตาบุคคล ที่เกิดในประเทศสหรัฐอเมริกา จะต้องลบเวลาโดยประมาณคือ 12 ชั่วโมง จนทำให้คนที่เกิดในเวลากลางวัน อาจต้องเปลี่ยนเป็นเวลากลางคืน รวมทั้งวันที่อาจจะต้องลดลง1วันอีกด้วย ทั้งนี้ยังไม่นับรวมประเทศจีน ที่กว้างใหญ่ไพศาลแต่มีแค่ 5 โซนเวลา และยังใช้เวลาที่ปักกิ่ง เป็นเวลาราชการเพียงเวลาเดียวทั่วประเทศอีกด้วย จะเห็นได้ว่าระบบลบเวลาหรือการตัดเวลาท้องถิ่น เป็นเรื่องที่ยุ่งยากและย้อนแย้งเป็นอย่างยิ่ง ระบบลบเวลาจึงเป็นสาเหตุหลักประการหนึ่ง ที่ทำให้วิชาโหราศาสตร์ไทย ไม่สามารถนำไปใช้ได้ทั่วโลก หรือจำกัดให้ใช้ได้เฉพาะในเขตประเทศไทยเท่านั้น ยังเป็นที่น่าสงสัย ในวงเล็บแนววิชาของผมไม่ใช้ระบบลบเวลาท้องถิ่น การแก้ปัญหา ความจริงในเรื่องนี้ ได้มีการแก้ไขมานานแล้ว เพียงแต่ไม่ค่อยมีใครยินยอมทำตาม และนำมาใช้เท่านั้น เรื่องก็คือ สมาคมโหรแห่งประเทศไทย ได้เคยได้มีการประชุมใหญ่ เมื่อคราวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จะขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. 2489 มีความจำเป็นจะต้องผูกดวงพระชาตา เพื่อจะรึกลงสุพรรณบัตรแผ่นทองคำตามราชประเพณี แต่พระองค์ทรงประสูติที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเวลาเช้า ปัญหาก็คือจะใช้ระบบลบเวลาท้องถิ่นหรือไม่ ที่ประชุมใหญ่ สรุปลงความเห็นว่าวิชาโหราศาสตร์ไทย ยึดถือแสงแห่งดวงอาทิตย์เป็นสำคัญ การจะใช้ระบบลบเวลาแล้วทำให้คนที่เกิดเวลากลางวัน ร่างกายได้รับแสงอาทิตย์ แล้วจะลบเวลาจนกระทั่งกลายเป็นเกิดเวลากลางคืน ถือว่าไม่ถูกต้องตามหลักสำคัญของวิชา จึงลงมติว่าไม่ต้องใช้ระบบลบเวลา กล่าวคือเกิดที่ไหน ก็ใช้เวลาท้องถิ่นณที่นั้นเลย ดังนั้นในเรื่องนี้ จึงถือว่าสมาคมโนแห่งประเทศไทย ได้เคยลงมติที่ประชุมใหญ่เมื่อ 70 กว่าปีที่แล้วว่า ไม่ต้องใช้ระบบลบเวลาท้องถิ่น แต่ก็เป็นเรื่องแปลก ที่แม้ในปัจจุบัน โหรทั่วไปก็ยังคงใช้ระบบลบเวลา เหมือนเดิมที่เคยใช้กันมา โดยไม่ทราบเหตุผล ในเรื่องนี้ ตอนที่ผมเริ่มศึกษาวิชาโหราศาสตร์ไทยใหม่ๆ ก็ใช้ระบบลบเวลาเช่นกัน แต่ก็ยังสงสัยในเรื่องลบหรือไม่ลบเวลา จะใช้อย่างไหนกันแน่ ถามใครๆก็ไม่มีใครตอบได้ชัดเจน แม้แต่ในหนังสือเกี่ยวกับโหราศาสตร์ทุกเล่ม ก็ไม่มีใครพูดถึง และยังเห็นโหรทุกคนก็ยังคงใช้ระบบลบเวลาเช่นเดิมอีกด้วย แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งได้มีผู้สอบถามในประเด็นเรื่องนี้ ในนิตยสารหนังสือโหราศาสตร์ไทย ชื่อดวงเศรษฐีประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว ปรากฏว่าได้มีโหรใหญ่ระดับอาจารย์ ในสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ได้ออกมาตอบและอธิบาย ดังที่ผมได้นำมาเล่าข้างต้น ตั้งแต่บัดนั้นผมจึงได้หายสงสัยในสิ่งที่คาใจ และประจวบเหมาะกับอาจารย์คนที่สองของผม ซึ่งไม่ใช้ระบบลบเวลา และยังใช้วิธีย้ายลัคนาอีกด้วย ผมจึงได้ใช้ระบบนี้มาโดยตลอด และก็ได้ผลดีทุกครั้ง และยังทำให้วิชาโหราศาสตร์ไทย ไม่ยึดติดกับสถานที่ในประเทศไทยอีกต่อไป จึงทำให้วิชาโหราศาสตร์ไทย สามารถเผยแพร่ไปใช้ได้ทั่วโลกโดยไม่ติดขัดอีกด้วย หมายเหตุ ข้อมูลทั้งหมดเป็นการเขียนจากความทรงจำ ตัวเลขต่างๆอาจมีการคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง ต้องขออภัย โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ